โอ้โหไม่ธรรมดาวันนี้เขาพกเหรียญมาด้วย
สุดยอด
นะฮะ <laughs> เขาดูนิ่งๆเขาดูนิ่งๆเหรียญอ๋อของมาแล้วเมื่อกี้อยู่ในห้องเขาหอบกระดาษทิชชู่เอาไว้
ใส่กระเป๋ากางเกง
คุณบีจันแจ่มนั่นเองนะฮะปรบมือหน่อยฮะ
ขอบคุณค่ะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย ทำไมไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
เหมือนกันค่ะแค่น้องเขินครับ
เขินเท่านั้นเองนะ
จันแจ่มเป็นคนเดียวของทัพนักกีฬามวยนะครับที่ได้เหรียญในโอลิมปิกคราวนี้โอ้ประทับใจมากมีหลายเรื่องที่อยากถามจันแจ่มมากถามเลยกันเรื่องแรกเลยอยากอันนี้จะเจาะในเชิงกีฬาเลยว่าในรอบแปดคนสุดท้ายที่เราเจอกับเต็งหนึ่งตุรกียกแรกเนี่ยเราทำคะแนนขาดเลย ห้าศูนย์ เลยกรรมการทุกคนที่เราชนะหมดอยากรู้ว่าเอ้ยกลยุทธ์ก่อนที่จะชกในยกแรกของไฟนั้นเนี่ยเราคุยอะไรกับโค้ชและและแท็กติกเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็วันนั้นน่ะหนูกับโค้ชก็ได้แบบแก้ทางมวยกันค่ะแล้วเราก็รู้ว่าอ่าสไตล์มวยเขาจะเป็นแบบว่าเดินเดินบุกหรือว่าแบบอ่าบล็อกบล็อกแล้วก็เดินมาอะไรเงี้ยค่ะเราก็วางแผนว่าจะไม่ให้เขาแบบใกล้ใกล้ตัวเราก็คือต่อยแล้วแล้วให้เราขยับขยับบนออกไปค่ะเพื่อที่จะแบบป้องกันการบวกอะไรเงี้ยเพราะว่ามันถ้าเกิดว่าไปแลกกับเขาอาจมีสิทธิ์แบบโดนนับหรือว่า อ่า ฝ่ายเขาอาจจะแบบแข็งแรงกว่าอะไรอย่างนี้ได้ค่ะ
คือแผนดีมากแผนดีมากยกหนึ่งยกสองเสมอกันยกสามเนี่ยตอนจังหวะที่กรรมการจะชูมือเนี่ยเราเรารู้สึกยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นก็ ตื่นเต้นค่ะก็ลุ้นว่าขอให้เป็นแบบฝ่ายฝ่ายหนูละกันอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็คิดว่าเราอะทำแต้มแบบ เข้าเป้าได้เยอะกว่าเขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ นาทีนั้นหนูก็แบบนึกในใจแบบขอให้ได้อะไรประมาณนี้ก็ดีใจมากค่ะผลออกมาเป็นหนูชนะ
นี
สุดย่อดมาก
สุดยอดฮะอีกเรื่องหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะฮะสำหรับคุณจันแจ่ม
อิมานเคลิฟ
เนาะ
เป็นคนที่โอ้โหอยู่ในกระแสดราม่ามากและแน่นอนว่าตัวจันแจ่มเนี่ยเจอกับอิมานเคลิฟนักชกแอลจีเรียด้วยอยากรู้ว่าเฮ้ยบรรยากาศหลังหลังหลังเวทีที่แบบบรรยากาศส่วนตัวที่คุยกันเนี่ยคุยกันบ้างหรือเปล่า
เออเป็นยังไงฮะ
ค่ะเอ่อสำหรับหนูนะคะตอนบนเวทีเราก็แบบสู้กันเต็มที่ค่ะ ก็ไม่ได้พูดคุยอะไรก่อนขึ้นอ่ะแต่ว่าพอจบการแข่งขันกลับมาที่ห้อง warm warm up ค่ะเขาก็แบบ เดินเข้ามาหาก็แบบมาขอบคุณที่แบบเราอ่ะ ให้เกียรติเขาบนเวทีอะไรเงี้ยไม่ได้แบบ มีกระแสตามที่ ทุกคนใช่
ที่เป็นทุกคนรู้กันที่เป็นข่าวออกไปอืมอืม
คนใช่ใช่ เขาก็แบบมาขอบคุณแล้วก็แบบมีบอกว่าหนูกล้ามใหญ่อะไรเงี้ยเออ หนูก็เออเขาก็แข็งแรงดีเหมือนกันก็เลยแบบขอถ่ายรูปร่วมกับทีมเขาค่ะ
ฮะแล้วรูปนั้นก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวไทยมากมายเลย
ใช่ครับ
นะฮะถึงคุณจันแจ่มว่าอุ๊ยน่ารักมากเลย
และคนแอลจีเรียเนี่ยมาชมเพียบเลยมาเข้าในอินสตาแกรมแล้วบอกว่าโอ้โหดีจังน่ารักจังแบบยอมรับผลการแข่งขันเลย
อืมอืม ใช่งั้นขอแอบขออนุญาตถามได้ไหมหมัดเขาหนักตามโครโมโซมเขาไหมฮะ
อ๋อหนูก็ต่อยเสร็จวันนั้นหนูก็คอหนูตึงไปหมดเลยค่ะ
ก็หนักจริง
ใช่ค่ะหนักค่ะ
หนักจริง นะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือมิตรภาพที่เกิดขึ้นในการแข่งขันเราจะเห็นมิตรภาพจากนักกีฬาเนาะเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ที่มาถ่ายภาพร่วมกัน
ใช่ใช่ มีโมเมนต์น่ารักมากมาย
แบบนี้โมเมนต์น่ารักมันเยอะมากในโอลิมปิกในครั้งนี้จริงๆที่ประทับใจที่สุดปารีสโอลิมปิกเกม
ครับผม
สองพันยี่สิบสี่
สำหรับหนูก็คือหนูสามารถอยู่เหนือการดราม่าในการชกครั้งนี้ได้ค่ะแล้วก็ ทำให้หลาย ๆ ประเทศรู้ว่าประเทศไทยเราแบบให้เกียรติคู่ต่อสู้ทุก ๆ ประเทศทุก ๆ คนนะคะประทับใจมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
จริงๆแล้วเราต้องขอบ